การประยุกต์และพัฒนาเว็บไซต์ด้วย Google Sites สำหรับการเรียนการสอนค่ะ บทที่ สอง การออกแบบและการสร้างเว็บไซต์ การออกแบบและการสร้างเว็บไซต์ประกอบไปด้วย หนึ่ง การสร้างไซต์ สอง การสร้างเอกสาร สาม การเพิ่มโลโก้ไซต์และรูปภาพ สี่ การเพิ่มรูปภาพและลิงก์บน Google Sites ห้า การสร้างหน้าหลักของไซต์ หก การเพิ่มหน้าย่อย และ เจ็ด การเพิ่มหน้าเพจเว็บไซต์ค่ะ การสร้างไซต์หรือสร้าง Google Sites นะคะ เราสามารถคลิกไปที่จุดหลายจุดอยู่ด้านขวามือค่ะ แล้วก็เลือกไซต์ค่ะ หน้าตาของไซต์ทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ การสร้างเอกสารนะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้า Google นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มหลายปุ่มนะคะ อยู่ด้านขวามือค่ะ ให้เราทำการคลิกไปนะคะ แล้วก็เลือกที่ไซต์นะคะ แล้วก็การสร้างเอกสารนะคะ ก็เลือกที่เมนูหลักด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็เลือกเอกสารเลยค่ะ แล้วก็คลิกไปที่ว่างค่ะ แล้วก็สามารถพิมพ์ได้เลยค่ะ ค่ะ การสร้างเอกสารก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ การเพิ่มโลโก้ไซต์และรูปภาพค่ะ การเพิ่มโลโก้นะคะ ให้เราคลิกไปที่ตรงนี้นะคะ เพิ่มโลโก้ค่ะ อัปโหลดโลโก้ที่เราได้บันทึกไว้นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพค่ะ แล้วก็เพิ่มรูปภาพนะคะ คลิกไปที่รูปด้านขวามือนะคะ อัปโหลด แล้วก็เพิ่มรูปภาพค่ะ เราสามารถเลื่อนขยับได้ทุกตำแหน่งนะคะ ก็การเพิ่มรูปภาพและการเพิ่มโลโก้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ การเพิ่มโลโก้ไซต์และรูปภาพค่ะ การเพิ่มโลโก้นะคะ ให้เราคลิกไปที่ตรงนี้นะคะ เพิ่มโลโก้ค่ะ อัปโหลดโลโก้ที่เราได้บันทึกไว้นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพค่ะ แล้วก็เพิ่มรูปภาพนะคะ คลิกไปที่รูปด้านขวามือนะคะ อัปโหลด แล้วก็เพิ่มรูปภาพค่ะ เราสามารถเลื่อนขยับได้ทุกตำแหน่งนะคะ ก็การเพิ่มรูปภาพและการเพิ่มโลโก้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ การสร้างหน้าแรกของเว็บไซต์นะคะ ให้เราคลิกไปที่หน้าเว็บค่ะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนรูปหน้าปกได้ค่ะ อัปโหลดค่ะ ที่เราบันทึกไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สามารถใส่ข้อความแล้วแต่เราได้เลยนะคะข้อความของหน้าแรกสามารถเลือกฟอนต์ได้ค่ะ การสร้างหน้าเว็บหน้าแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คร่าวๆค่ะหน้าย่อยนะคะ ให้เรามาที่หน้าเว็บค่ะ แล้วก็หน้าแรกค่ะ กดไปที่จุดสามจุดนะคะ แล้วก็เพิ่มหน้าย่อยค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อว่าไซต์ค่ะ แล้วก็เสร็จสิ้นค่ะ หน้าย่อยของเราก็จะมาแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพิ่มหน้าเพจเว็บไซต์นะคะ เราก็ไปที่จุดสามจุดหน้าแรกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่มหน้าย่อยค่ะ แล้วก็เขียนว่าไซต์ไซต์สองนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หน้าเพจของเว็บไซต์เพิ่มมาอีกหนึ่งหน้านะคะ เราก็สามารถคลิกไปได้เลยค่ะ